นิว นภัสสรอุ้มท้องโตโชว์บิกินี่สุดแซ่บริมหาด แฟนๆแห่เดาเพศลูกกันเพียบ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องที่เสียงดีมากๆ อย่างนิว นภัสสรได้แต่งงานกับเป๊กเปรมณัช สุวรรณานนท์และได้ประกาศข่าวดีว่ามีเบบีแล้ว เพื่อนๆและแฟนคลับต่างดีใจสุดและเข้ามาแสดงความยินดีด้วยกันจำนวนมาก ล่าสุดคุณแม่นิวได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่าก้าวใหม่ของฉัน บอกเลยว่าเป็นคุณแม่สุดแซ่บอุ้มท้องโตโชว์ชุดบิกินี่ริมหาด ต้องบอกเลยว่าความสวยของคุณแม่นิวนั้นไม่มีตกเลยจริงๆ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมาก อาทิโตเร็วมากแม่ แม่น่าฮัก คุณแม่สวยแบบนี้ได้ลูกสาวแน่ๆ เดาว่าลูกชายแน่ๆค่ะแบบนี้ คุณแม่สวยมากค่ะ ลูกต้องเป็นลูกสาวแน่ๆเลยค่ะ เป็นต้น